สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บอสคนรักแบ็คโอนะครับ พาท่านผู้ชมมาดูรถขุด HITACHI ZX สองร้อย ห้า จี ครับ รุ่นหน้านะครับคันนี้ กำลังขุดตอยางอยู่นะครับ ขุดตอยาง ยางพาราอายุ ประมาณยี่สิบปีได้นะครับตอไม่ใหญ่ครับ ขุดสบายๆครับดินไม่แข็งด้วยครับดินมันเป็นดินร่วนดินทรายครับ ถ้าเป็นดินแดงดินจะแข็งกว่านี้ครับ รถใหม่นะครับคันนี้แกะกล่องมาสี่เดือนครับ ไฟหน้าไฟด้านบนครับจะเป็นไฟ แอล อี ดี แล้วนะครับ ส่องสว่างดีมากครับกลางคืนครับ เป็นรถของลุงทินนะครับ ท่านใดที่อยู่อำเภอลำทับจังหวัดกระบี่ครับ จะรู้จักกันดีครับลุงทินนะครับทำไม้ยางนะครับ มีแมคโครฮิตาชิด้วยครับคันนี้ครับ อุ้ยต่อนี้ต่อใหญ่ครับ พอขุดต่อแปลงนี้เสร็จก็จะทำทางขึ้นแมวไม้ยางด้านบนนะครับแปลงนี้ครับ ฟันตัวขึ้นไปนะครับ เดี๋ยววันนี้ให้ดูขุดตอนก่อนนะครับเดี๋ยวตอนทำทางขึ้นข้างบนนี้ครับเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูอีกทีครับ ไอ้หนุ่มซามูไรนะครับอิตาชิ อิตาชิกันนี้ก็ผลิตที่อินโดนีเซียนะครับแต่ควบคุมโดยวิศวกรญี่ปุ่นนะครับ ใช้เครื่องยนต์ อิซูซุลาด หก บี จี หนึ่ง ทีครับเป็นเครื่องยนต์หกสูบเทอร์โบ Direct Injection นะครับระบายความร้อนด้วยน้ำ วัดรอบก็ใช้อยู่ สองพันหนึ่งร้อย รอบต่อนาทีครับ ปั๊มไฮดรอลิกที่ใช้ก็เป็นปั๊มของฮิตาชิเองนะครับ เร็วแรงจัดจ้านนะครับฮิตาชิ บุ้งกีครับ ศูนย์จุดเก้า ลูกบาศก์เมตรนะครับ boom arm เสริมแผ่นเหล็กพิเศษนะครับ ช่วงล่างจะเป็น roller หมดเลยครับ roller ข้างล่างเจ็ดลูกครับรองรับการกระดกด้านบนจะเป็น roller สองลูกครับรองรับโซ่ใบแท็กแปดสิบเซนนะครับ มีโลบาด้วยครับ ไว้กันสายไฟครับกันกิ่งไม้ครับอย่าให้มาตีหัวกิ่งนะครับเวลาย้ายรถเข้าตามซอยเล็กๆครับ อุ้ยต่อนี้ต่อใหญ่ครับ งัดข้างเลยครับ อุ้ย อุ้ยสบายสบายครับฝนเพิ่งตกให้ด้วยครับวันก่อนฝนตกครับตอนนี้ก็แรงเลยครับ ดิน นิ่มๆกันเลยครับ ดินจะเป็นดินขาวครับดินล้วนนะครับ ตอนนี้น้ำหนักก็ยี่สิบตันนะครับ ราคาสี่ล้านต้นๆนะครับ สนใจก็ติดต่อฮิตาชิ ใกล้บ้านท่านได้เลยครับ รถขุด ก็มีอยู่สามค่ายครับที่มีปั๊มไฮดรอลิกเป็นของตัวเองครับ มีฮิตาชิ โคมัตสุแล้วก็แคทเทอร์พิลล่าครับที่มีปั๊มไฮดรอลิกเป็นของตัวเองครับ นอกนั้นก็ใช้ปั๊มของเจ้าตลาดเลยนะครับคาวาซากิ รถขุดค่ายอื่นค่ายอื่นๆนี้ส่วนใหญ่จะใช้คาวาซากิหมดเลยนะครับ เป็นปั๊มยอดนิยมครับติดตลาดนะครับ คาวาซากิ จะต้องกวาดกิ่งไม้ก่อนนะครับบางทีกิ่งไม้มันบังตอยางครับเราดูไม่เห็นครับ อุ้ยตอนี้ไม่ใหญ่ครับถอนขึ้นมาเลยครับ ตอใหญ่อยู่นี้ครับ นี่ไงตอใหญ่ครับเดี๋ยวเราจะมารอดูกันนะครับ แต่ดินไม่แข็งครับผมว่าน่าจะงัดสบายสบายครับ อุ้ยตอนี้ก็ใหญ่ครับ ถอนแล้วครับ โอ้โห ตูดยกเลยครับที่มันยืนไม่รถยืนไม่เรียบเลยครับ งัดนะครับ อ๋อ ขึ้นมาแล้ว ชอบคลิปนี้ก็ต้องฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ และก็ฝากดูโฆษณาให้ด้วยผมให้ผมด้วยนะครับ รายได้โฆษณาเล็กๆน้อยๆครับก็เป็น ค่าน้ำมัน ค่าขนมค่าน้ำครับเวลาเดินทางไปถ่ายคลิปนะครับ ยืนตากแดดทนร้อนให้ท่านผู้ชมได้ดูคลิปกันนะครับ ก็ต้องฝาก ดูโฆษณาด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจครับ นี่ตอนใหญ่ที่เราถ่ายเมื่อกี้ครับ ดินไม่แข็งนะครับผมว่าน่าจะสบายสบายครับ พลังเหลือเฟือครับอิตาชิคันนี้ครับ อิตาชิเป็นรถที่เร็วแรงสู้แข็งครับประหยัดด้วยครับ โอ้โห สุดจัดครับ ลากไม่ยาวครับถ้าเป็นดินแดงลากลากแก้วจะยาวกว่าครับ หลายท่านบอกก็อยู่ที่พันยางด้วยนะครับ อันนี้ก็ มีมีเหตุผลนะครับ ต้นยางลากจะสั้นจะยาวครับ แต่ผมสังเกตมาครับแปลงไหนดินแดงครับลากจะยาวทุกแปลงทุกสวนเลยนะครับที่ว่ารถขุดขึ้นมาครับ ขุดเสร็จก็ต้องกลบหลุมไว้ด้วยนะครับ มุมนี้ย้อนแสงนิดหน่อยครับ อ๋อนี้ก็ใหญ่ครับ โอ้โหงัดสบายสบายครับ พลังเหลือเฟือครับ ช่วงนี้โควิดก็เริ่มระบาดกันอีกแล้วนะครับ ไปไหนมาไหนก็ต้องใส่แมสดูแลตัวเองกันด้วยครับล้างมือบ่อยๆครับล้างมือกับเจลครับ ด้วยความเป็นห่วงจากยูทูบเบอร์ครับบอสคนลังแบ็คโฮครับ ต้องถอยอีกแล้วครับ หลบหลุมเรียบร้อยครับ แดดมาอีกแล้วครับพี่น้อง ร้อนดีครับ โอ้ย โอ้โห มันหลุดเลยครับ <laughs> ภาษาใต้ก็มันหลุดครับภาษากลางก็น่าจะมันไหลตามสไลด์ตามมันนะ นี่ตอนนี้ก็ใหญ่อยู่ยาวอยู่ครับ ตีเนียนนี่นี่ สบายสบายครับกับอิตาชิครับดินไม่แข็งครับ งัดแล้วครับ โอ้โหกระดกขึ้นมานิดหน่อยครับ ไม่ยาวนะครับลาก แรงเหลือเฟือ แปลงนี้ยางพาราก็ได้ปลูกห่างด้วยครับ ระหว่างสดนี้ครับกับสดนี้ปลูกห่างครับรถก็เลยขุดได้ เดินขุดได้สองแถวครับเดินรถ เอื้อมได้แค่สองแถวครับ บางท่านก็ขุดสามนะแต่ขุดสามนี้สำหรับที่เขาปลูกแบบชิดๆกันนะครับ โอ้อันใหญ่ครับโอ้ยอันใหญ่นี้ต้องคุยข้างนะครับ คุยแล้ว โอ้ งัดนะครับงัดแล้วมีตูดกระดกบ้างครับ ออกไม่กระดกครับโอ้โห โอ้ยเทเลยครับ หนักครับตอนนี้ดูอยากทรงแล้วเพราะเมื่อกี้รถกระดกเลยครับตอนจังหวะเทครับจังหวะทิ้งต่อครับ ต่อยางนี้ก็เอาไปขายนะครับขายที่โรงงานไฟฟ้าชีวมวลครับโรงไฟฟ้าจะซื้อต่อแล้วก็เอามาบดย่อยเป็นละเอียดเป็นชิ้นเล็กๆครับ ใช้เป็นเชื้อเพลิงในการผลิตกระแสไฟฟ้าของเตาบอยเลอร์ครับ เตาบอยเลอร์หรือว่าหม้อต้มไอน้ำนะครับ อันนี้ก็เยอะครับ โอ้ยงัดมาแล้วครับ จัดครับ เขี่ยดินให้เรียบร้อยครับ <laughs> ก็กลบหลุมครับ ต่อนี้ต่อใหญ่ครับ โอ้ยงัดข้างก่อนครับ งัดนะครับ แข็งเอาเรื่องอยู่ครับ โอ้ โอ้ขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมาแล้ว โอ้ ใหญ่จัดครับ แต่ลากลากแค่ลากตรงกลางก็ไม่ยาวเท่าไหร่ครับแต่ลากข้างๆใหญ่ยาวครับ ใหญ่จัดครับสูงกว่าตัวรถอีกครับ <laughs> ความสูงผมว่าเกือบสองเมตรเกือบสามเมตรนะครับ ไม่ขึ้นเดียวตรงนี้ อ๋อนี่อันเล็กๆครับ ดินล้วนสวยครับเรื่องนี้ ติดตามชมได้เลยครับ น่าจะขุดต่อเสร็จนะครับฮิตาชิมาทำทางขึ้นในบนออไม้ยางแปลงนี้นะครับ ตรงบนยอดนี้ครับแล้วก็เราจะมาถ่ายดูกันด้วยครับรถไถลากไม้ลง ลงควนมาครับลงเนินครับ